อุ้ยวีจิระบายสีใหญ่เลย เอาข้างขวาลูกข้างขวา ข้างขวานะคะ
ดูดูดู
ระบายดีๆค่ะ
ดูดู
จับด้วย จับด้วย ดูนั่งใหม่ นั่งไม่สวย นั่งใหม่ค่ะ นั่งใหม่ นั่งใหม่ อ๋อ นั่งดีๆค่ะ โอเค <laughs> ทำดีๆสิคะ ระบายดีๆค่ะ
เอ๊ะ
อุ้ย ระบายอะไรคะเนี่ย แก้วเหรอคะ
เยี่ยว
แก้วอะไรคะ
น้ำ
อ๋อ แก้วน้ำ อ๋อ ระบายแก้วน้ำ
ไอไอไอ
อะไรอะคะ
โอ้
อ๋อ เปิดใหม่ค่ะ
อีชาวะใจ
มีขนมด้วย โดนัท วิจิ
น้ำ
ขนมอะไรคะ
ไอ
พิซซ่า
ไอชา
พิซซ่า
ไอชาอาบา
พิซซ่าอะไรคะ วิจิ
ขนม
เขาเรียกพิซซ่าลูก
ไอไอชา
สีอะไร พิซซ่าสีอะไรคะ
ไอชาไอ
โดนัท
ไอชาไอไอไอชาไอ
ค่ะ จ้า
ไอชาไอ
จ้า พี่อ้อยลูก อุ๊ย นี่ใครทำคะเนี่ย ใครระบายคะ
จีจี
จิจิระบาย
ไอไอจีจี
อ่ะอ๋อ นี่ก็จิจิระบาย แล้วอะไรอีกคะ นี่อะไรคะ นี่เขาเรียกอะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีเขียวเรียกลูกอม ลูกอม วิจิพูด
เดี๋ยวสีฟ้า
เขียว สีฟ้า ลูกอม แล้วนี่อะไรอะคะเนี่ย นี่อะไรคะ
ใช่ไหม
นี่อะไร
นำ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 
อ้ำอ้ำอ้ำ อันนี้ข้าว
ไอซีซีซีบี
ข้าว แล้วนี่อะไรคะ น้องไก่ยังไม่ระบายเลยค่ะ วิจิระบายไหมคะ เนี่ย
เอเอ
นี่น้องไก่ทอดนี่วี นี่ อันนี้อะไรคะ
ไอยิ้ม
ไอติมหมูเก่งจังเลย
ไอไอไอซี
อ่ะ เอาสีอะไรดีคะ วิจิจะระบายสีอะไรดีคะ
ไอซีบีซับ
ระบายสีส้ม เนี่ย เอาน้องไก่ก่อนนะ ข้างขวานั่นแหละลูก ถูกต้อง ข้างนี้แหละ ข้างนี้อ่ะ วิจิทับถูกแล้ว
เด็บ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้โน อันนี้ไม่ได้ลูก อันนี้ต้องเอาข้างนี้ค่ะ ข้างขวาค่ะ
เด็บ
ใช่ อ่ะ จับ แล้วหนูก็ระบายเนี่ย เอาทางนี้ลงลูก ทางนี้ลงนะคะ มาพี่อ้อยช่วย one two three อ่ะเร็ว ทำ
เจ็บ
นี่ไงคะ นี่ระบายเลย พี่จีระบาย
เจ็บ
เก็บอะไรอะคะ
เจ็บเจ็บจุดจุดจุด
เก็บใส่นี่เลยเหรอคะ ใส่ถังนี่เหรอคะ มันมีกล่องใส่อยู่ค่ะ ไว้ โอ้ย โอ้ย เก่งจังเลย เก็บอย่างนี้เลยเหรอคะ มันใช่ไหมคะเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ มันไม่ใช่นะ อุ้ย เบาๆค่ะ อุ้ย เบาๆนะคะ เบาๆนะคะ นี่ เก่งจังเลยวิจิเก็บสมุดก่อนได้ไหมคะ วิจิเก็บสมุดก่อนได้ไหมคะ ได้ไหมคะ วิจิเก็บสมุดก่อนเก็บดีๆนะคะ เก็บเรียงกันดีๆค่ะ
เป็นชื่อแบบ
โอเคนะคะ